สวัสดีครับผมตอนนี้ก็อยู่กับบุญนำโชคครับผมอ่าบุญนำโชคกับผ้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมมาตามตัวเลขของพ่อชาติครับผมพ่อชาติแห่งวัดปกปิดครับอ่ามาเบิ่งว่าพ่อชาติเนี่ยจะเข้าส่งครับ ได้ตัวดีตัวเด็ดตัวใดเพื่อที่จะให้ทาง เอฟ ซี เนี่ยอ่าไปเป็นแนวทางเนาะครับผมประกอบการตัดสินใจในงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกห้านี่อ่า นี่แหละครับผมคือ เส้นทางที่สิเข้าไปขอตัวเลขขอโชคครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อบ่ให้เป็นการพลาดในคลิปต่อไป ขึ้นเขาลงห้วยจังใด ทางบุญนำโชคก็ไปครับผมอ่ายากลำบากปานใดบุญนำโชคก็ไป เพื่อที่สิบ่ให้ทาง เอฟ ซี เนี่ย พลาดตัวเลขดีๆตัวเลขเด็ดๆครับเอาเดี๋ยวจังใดกะ บุญนำโชคก็จะพาไปเบิ่งกันเลยครับ
อิมินา สักกาเรนะตังพุทธังอภิปูชยามะอิมินา สักกาเรนะตังธัมมังอภิปูชยามะอิมินา สักกาเรนะตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปะริตวานะเมตังสะเมตาปะทันตาอวิกิตากิตาปริตังปนันโต สักเคกาเมจะโรเปติริติขะรัตเตจันตะริเควิมาเน เทเประเคจะมิหาเมตวะขะหะนิเคหะวัตถุมิงเขเต ภุมมาจายันตุเทวาตระธาราวิสเมยขะทันทะพนาคา นิทันตาตันติเกยังมุนิระระวะตนังสาทะโวเมสุนันโต ธัมมสวนกาโรอายมทันตาธัมมสวนกาโรอายมทันตาธัมมสวนกาโร อะยัมมะตันตาสาธุสาธุโอมสิทธิโอมทงสิทธิบริทงสิทธิบริองอาจสิทธิบริประมาทคั่ว เห็นห้อยพอกอน้ำคู่เห็นห้อยคู่สิทธิกลมกาบคู่อาบไตสิทธิบริอาบเหนือ สิทธิน้ำหอกอน้ำคู่พระพุทธังอาราธนานั่งพระธัมมังอาราธนานั่งพระสังฆังอาราธนานั่งผู้ขาขออาราธนาคุณพระโกกุสันโธคุณพระโกนาคัมโนคุณพระกัสสโปคุณพระโคตโมคุณพระศรีอริยเมตไตโยคุณพระพุทธเจ้าทั้งหา คุณพระฤาษีทั้งสี่คุณพระฤาษีทั้งแปดจงลงมาอยู่ในขันธ์ทั้งหาในธาตุทั้งสี่ในจักขุทวารในมโนทวารในจิวหาทวารในกายทวารของข้าพเจ้าในกาลบัดเดียวนี้เถิดพุทธนิมนต์ธรรมนิมนต์สังฆนิมนต์นิมนต์เด้อปู่เด้อนิมนต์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  เตเมนิมนต์ลงมาเตเมนิมนต์ลงมาเตเมนิมนต์ลงมา พุทธนิมนต์ธรรมนิมนต์สังฆนิมนต์นิมนต์เด้อปู่เด้อนิมนต์นิมนต์ ตะกุ สุขะ นิมนต์สังฆนิมนต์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 
โอ้ แห้งทั้งสององค์อยู่ดอกปฏิบัติให้มันดี ปฏิบัติให้ของ
สาธุ
ปูบ่ซอยบ่แล้วดอก
โอ้ก็อยากให้ปู่ซอยนี่ล่ะ
คันปูบ่เฮ็ด กะบ่แล้วจะขามอย่าขาม ให้ไปแล้ว ให้เฮ็ดจริงๆ ทำจริงๆ
สาธุ
ให้ซื้อให้สัตว์ต่อกัน ถึงสององค์สองบารมี บุญบาปพวกใด กระทำจังใด ใดจังสั้นเอ้ย
<laughs>
ขอบุรุตุกาลาเทเชขลา
ไงมาเอาตัวดินน้ำปูนี่นะ
ได้ไปแล้วเอามาให้ อยากได้เฮ็ดได้ปูนคือกันทั้งลุมก็ได้
โอ้คันอยาก
พวกก็สิกินเบิดแล้ว
คันอยากได้ก็ วันที่หนึ่งเมษาเนี่ยอ่า เลขท้ายสามโตนะรางวัลที่หนึ่งเด้อเลขท้ายสามโตเบิ่งดีๆเด้อปู่
สิสร้างให้มันแล้ววะล่ะ
โอ้คันปู่ให้ก็สิสร้างให้มันแล้วหั้นแหล้ว ให้ปู่ซอยนำแหน่เด้อขอบารมีปู่แหน่
อย่าเอาไปทางอื่น สร้างให้แล้วปูหูปูเห็น
สาธุสาธุ
เอา รับปากแล้ว เฮ็ดให้ได้
สาธุสาธุ
ไอ้บ่เฮ็ด
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
บ่รับรอง ความตาย
ก็ใส่ปู่นี่ล่ะใส่บารมีปู่นี่ล่ะ
เอา โอ้สิให้ เฮ็ด ศาลาให้มันเสร็จ เจ็ด เจ็ด ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า
สาธุ
สาธุ
สาธุสาธุ
สร้างลูกสร้าง โอ้สิถาเบิ่งเด้อ ตู้
จ้า ที่สร้างให้ปู่เห็นนี่ล่ะสันสามโตเนี่ยสองโตเนี่ย
บอลูที่ต่อเจ็ด เจ็ด ห้าตัวเดียว
สาธุ เดี๋ยวปูนลงมาเทให้ความผู้ละ
กูปลาต่อ ปู ลาลูกละ ตัวเนี่ยบาลาจีตุกู กูปาตะตัวนี้ตุบกาลาตีตุกบาลาเตตะ เฮ้ยยะ
แต่กี้ก็ให้จั่งซี้เดะเขาบ่ได้ให้หลายเดะเลขจั่งซี้ล่ะสองตัวสองตัวสองตัวซี้ล่ะ
บ่ เพิ่นก็ให้จั่งซี้ก็เข้าโป่งโลดบ่ตะกี้
เข้าโป้งสิบเอ็ด
โป่งสองโต
โอ
สองโต
สิบเอ็ดงว้ดเนาะ
สิบเอ็ดงวดติดบ่แต่หม้องนี้
เอาอยู่นี่ล่ะ
แม่น
โอ้มามาเอาอยู่นี่สิบเอ็ดงวดติดบ่เคยพลาด
แม่นแต่แต่ว่ามันได้เข้าสองตัว
โอ้ให้สามตัวแต่ว่าเข้าสองตัว
เข้าสองตัว
เอาก็เพิ่นให้หยังก่อนบางหนึ่งเจ็ดเจ็ดห้า
เจ็ดเจ็ดห้า
นี่แหละครับผมก็คือตัวเลขของพ่อชาตินะครับผมหลังจากอ่าเข้าทรงนะครับผม พ่อชาติก็บอกมาเจ็ดเจ็ดห้าครับอ่า บอกมาแค่สามตัวนี่แหละครับเจ็ดเจ็ดห้า อ่าทาง เอฟ ซี มักบ่มักหรือจะเอาไปตัดเลนจังใดก็ลองเบิ่งนะครับผมอ่าส่วนตัวเลขข้างบนก็คือตัวเลขขันน้ำมนต์ ของพระอาจารย์นะครับที่เพิ่นเฮ็ดไปก่อนหน้านี้อ่าคือเก้าศูนย์สามครับผม อ่าสำหรับงวดวันที่หนึ่งเมษายนนี่ครับผมอ่า ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ครับที่รับชมรับเบิงของบุญนำโชคจนจบครับ เจอกันคลิปหน้าครับ เอฟ ซี ครับ ขอบคุณครับ